เพราะว่าอันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวผมอีกแล้ววันนี้ เพราะว่า ผมไปโรงพยาบาลบึงกาฬเมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาลที่รักษาเบาหวานผมก็โทรมาตาม ให้ไปตรวจเลือดอีก
ค่ะ
ไปตรวจเลือดตอนแรกหมอก็ว่า โซเดียมสูงเขาบอกให้นอนโรงพยาบาล
จ้ะ
ผมบอกว่าผมนอนไม่ได้หรอกครับ ผมอยู่บ้านกับหลานสองคนหลานผมก็ ไม่มีคนอยู่ด้วย
ค่ะ
หมอเขาก็จะให้ไปเช้าเย็นกลับนะ
จ้ะ
โอ้ยมันไปไม่ได้หรอกหมอระยะทางจากบ้านผมมานี่มันเกือบ100 โลผมว่า พอ
อ่าฮะ
ต่อรองหมอหมอก็งั้นก็ให้นอนพัก นี่ก่อนไม่เกินบ่าย 2ก็ได้กลับเพราะว่า
จ้ะ
ก็นอน ไม่ถึงเที่ยงนะครับหมอผลเลือดออกมาที่ว่ามันสูงสูงนะปกตินะ โอ้ผมดีใจเลย
แล้วทำอะไรแล้วทำอะไร
ตากับรักตาเตียนมันเหมือนเดิมนะ
ไม่แล้วตอนนั้นทำอะไรได้สติมาว่างบ้างไหมคะ
ใส่ผมใส่ตลอดทุกลมหายใจเลยครับ
อ่าค่ะ
ใส่เฉพาะเวลาที่นอนหลับเท่าอย่างเดียวเลยเวลาที่นั่ง ผมจะนั่งจะเดินไปไหนผมใส่สติ MSR ตลอดเลย
อ่าจ้ะ
ผมทุกว่าโอ้ ผมภูมิใจดีใจคิดว่าไปโรงพยาบาลบึงกาฬก็บอกว่าไม่มีอะไรนะทั้งที่เขาตรวจแล้วเขานัดไปผ่าแล้วนะที่ ริดสีดวงผมนะ
ค่ะ
ผมก็ใส่สติ MSR ไปเรื่อยเรื่อย
จ้ะ
ทุกระยะทุกเวลาที่ผมตื่นนะคนที่ผมมีสตินี่ผมใส่ไปตลอดเลย
จ้ะ
จะนั่งจะเดินตื่นเช้ารดน้ำผักมาแล้วผมก็มานั่ง ทำไอ้จีโกงนะ
จ้ะ จ้ะ
ผมทำทุกวันทุกวัน
จ้ะ
แต่ นับพลังตอนเช้านะที่ผมทำเอา คนเดียวนะ
จ้ะ
มันคล้ายๆกับ มันไม่เหมือนตอนทำอยู่กับแม่ครูนะ
จ้ะ
มันเป็นยังไงไม่รู้ มัน บอกไม่ถูกถ้าตอนทำอยู่กับแม่ครูนี่รู้สึกว่า มันดีนะ
น่ะ <laughs> อ่าโอเคโอเคโอเคจ้ะจ้ะ
ผมว่าดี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 สำหรับตัวผมนะ
ค่ะค่ะอ่า MSR
สำหรับตัวผมผมว่าดีกว่าไอ้เราจะกินยาก็อันตรายเนาะ
จ้ะ
หรือกินมากก็ว่าเป็นอันตรายต่อนั่นต่อนี่หมอก็บอก
ก็ ใช่หมอก็รู้อืมใช่
นี่แหละ ที่ผม คิดว่ากระดูกเขาก็ไม่นัดนะ
ค่ะ
ริดสีดวงที่ว่าจะผ่าก็ไม่นัด
ค่ะ
ว่ามันไม่มีอะไรแล้วยาก็ไม่ให้กินแล้ว
จ้ะ
ที่โรงพยาบาลโซ่ก็จะให้นอน
ค่ะ
พอผมก็ตอนที่นั่งอยู่นั่นที่นอนอยู่บนเตียงน่ะ ผมก็ใส่สติ
ค่ะ
MSR ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
จ้ะ
ผลตรวจออกมาผลตรวจเลือดออกมาดีเลยครับเขาบอกว่าปกติแล้วนะตา
จ้ะ จ้ะ
ยาก็ไปรับอยู่ที่อนามัยเหมือนเดิมนะไม่ต้องมาเอาที่โรงพยาบาลเขาบอก
จ้ะ
จะส่งไปให้อนามัยเหมือนเดิมก็ว่าโอ้ผมดีใจที่สุดเลยครับ
จ้ายินดีด้วยค่ะ
ถือว่า โรคของผมนี่เกือบจะหาย เกือบหมดทุกโรคแล้วนะ
เกือบหมดแล้วเนาะ กระดู
ครับ
กริดสีดวงแล้วก็เลือดเนาะ
เพราะว่า
อ่าฮะค่ะ
ครับเพราะว่าไอ้ ช่วงที่ไอ้ว่าไอ้สแกนกับไอ้ที่ว่ารีแพร์เนี่ยผมก็โน้มพลัง ไปที่
ค่ะ
หัวริดดวงที่มันหมอจะผ่าผมบอกว่า ถ้าถึงวันไปเนี่ยให้ยุบป่อหายไปเลยไม่ต้องให้หมอเจอ
อ่า
ก็ไม่เจอจริงๆทั้งๆที่เขานัดจะไปผ่าแล้วนะหมอนะ
จ้ะ <laughs> เออมหัศจรรย์เนาะ
วัน
ปาฏิหาริย์นะพิธีหารย์เนาะ
พอถึงไปตามวันแล้วเขาบอกว่าไม่มีนะตา
อือฮะ
โอ้ผมถือว่าเป็นมหัศจรรย์จริงๆครับผม
ค่ะ มหัศจรรย์จ้ะจ้ะ ค่ะ
ไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบได้เลยไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้เลยครับ
จ้ะ
ความดีใจของผม
จ้ะใช่บรมสุขเอามาพ่อเสาเรียกว่าบรมสุขนะ อ่า บรมสุขแล้วก็
ครับผม
เพราะเดี๋ยวก่อนนะพ่อเสานี่คือพ่อของคุณปาฏิหาริย์ใช่ไหมคะ หรือว่า
เป็นปู่เขาครับ
เป็นปู่ของคุณปาฏิหาริย์เนาะอ่าอ่าอ่าค่ะค่ะค่ะ
ปู่ ครับ
ก็คือพ่อของพ่อ
เป็นพ่อของสามีเขา
อ๋ออันนี้คือสายสามีโอ้ได้ยาวกันเลยเนี่ยได้บุญกุศลยาวกันมาเลยจ้ะสาธุสาธุค่ะพ่อเสาโน้มเก็บกุศลนะคะแล้วโน้มเก็บกุศลเรื่อยๆแล้วมันจะขจรกระจายขยาย
ครับ ครับ
พอมันเป็นความสุขความแข็งแรงความย้อนวัยแล้วมันจะขยายไปอีกหลากหลายเรื่องราวค่ะพ่อเสา จ้ะ
ครับ
จ้า
ถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอกับผมนี่ ผมก็จะไม่มีคำพูดอะไรเลยอันนี้เจอกับผมเลยคนสำหรับคนที่เป็นแบบผมนี่
อืม
ก็อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่กล้าเข้ามารับแบบผม
อ่าใช่เขายังไม่รู้ไงเขายังไม่คิดว่ามันจะมีไหมในโลกแบบนี้จะมีไหมเนาะ อ่าอ่าฮะใช่ใช่มหัศจรรย์ค่ะ
ครับครับ อันนี้ผมว่า ดีดีดีกว่าเราถ้าเรากินยาก็บอกว่าเป็นอันตรายต่อตับต่ออะไรหลายๆอย่างนะ
ค่ะค่ะใช่อันนี้เป็นสมาธิพลังเนาะ
ครับนี่แหละอันนี้แหละผมเห็นผลงานทั้งสองอย่างสามอย่างนี้ตั้งแต่ผมเข้ามารับพลังมา
จ้ะ จ้ะดีงามค่ะ
ไอ้ ที่เห็นหัวริดดวงตอนที่หมอก็ไปตรวจนั่นผมยังไม่ได้รับพลังนั่นน่ะ
ค่ะ
ที่ จะนัดไปผ่าจะนัดตรวจอีกทีนะ
จ้ะ
พอรับพลังแล้วผมก็ใส่ สติ MSR เข้าไปทุกวันทุกวันเพราะตอน ทำสแกน
จ้ะ
ผมก็พยายามโน้มเข้ามาให้สแกนทุกส่วนที่มันไม่ดีในร่างกายของผม
ค่ะค่ะค่ะ แล้วพอ repair ก็คือเอาไปโฟกัสนะจุดที่เราสำคัญสำคัญแต่ละรอบแต่ละรอบเนาะ
ครับ
อ่า
นี่แหละก็เสร็จตอนที่ว่า repair เนี่ยผมก็โน้มลงไปที่ทวารหนักของผม
อ่าฮะจ้ะ
บอกว่ายุบบอกไปเลยหายไปเลย
อ่าฮะจ้ะ
อย่างไอ้ น้ำตาลนี่ก็ให้หายเป็นปกติเลย คิดว่าเขาตรวจหมดทุกอย่างนะไม่มีอะไรเลยวันนี้เขาต้องให้มารับยาที่อนามัยเหมือนเดิมนะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ผมดีใจเลยผมดีใจเลย
<laughs> โอเคทุกคนทุกคนน้อมสาธุบุญเนาะมุทิตาจิตนะอ่า
ครับ MSR MSR MSR
จ้ะน้อมเก็บกุศลค่ะ พ่อเสาเก็บกุศลด้วยแล้วก็เพื่อนๆทุกคนน้อมเก็บกุศลเลยค่ะ
ครับ ครับผม
น้อง เก็บ
กุศล
สาว
น้อมกุศลเก็บกุศล
กุศลกับพ่อเสากับพ่อเสาเจ้าค่ะ
กับ พ่อเสาด้วยครับ
เจ้าค่ะกับพ่อเสา
ให้มาผมก็จะย้อนกลับ
กับพ่อเสาด้วยค่ะ
กุศลด้วยกับพ่อเสา
ขึ้นไป ครับผม
MSR MSR
จ้าจ้า ชื่นใจเนาะ MSR
MSR MSR MSR ครับ
อ่า จ้าขจรขจาย